อาจารย์หนูมีเรื่องจะปรึกษาอาจารย์ค่ะ <laughs> ปูลม เขามีคนอื่น
อาจารย์ครับ นกอะไรไม่รู้อะสวยจังเลยอะ
อยู่ไหนอะไม่เห็นมีเลย ตอนนี้อาจารย์รู้สึกสับสนมาก
หนูเห็นเส้นผมในห้องเป็นผู้หญิงแก่ ต่อให้เขาจะโกกดำยังไงแต่มันก็มีร่องรอยความผมงอก หนูเอาผมไปตรวจที่สถาบันวิจัยผมผิวหนังแห่งประเทศไทยจำกัดมหาชนแล้วก็บอกว่ามีอายุที่แก่เป็นคนมีความรู้ผิวเหนียวเหนียวผิวด้านด้าน
เขา มันสามารถบอกได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ผมบอกได้ทุกอย่างเลย
แต่มันบอกชื่อไม่ได้ใช่ไหม
ในบทมันไม่มีชื่อมันเรียกแต่อาจารย์อาจารย์แล้วมหาลัยเราอ่ะมีอาจารย์หลายร้อยคน
เออจริงด้วย <laughs> มันมีอาจารย์หลายคนนี่หว่า หนูหยุดร้องไห้ก่อนเงียบฮึบ หนึ่งสอง
อาจารย์แหวนโดนวีเนีย
อ่ะเดี๋ยวอาจารย์จะสอนนะการที่เราอกหักเนี่ยเราจะไปโทษอีกฝ่ายหนึ่งทั้งหมดเนี่ยบางทีมันก็ไม่ได้นะบางทีเนี่ยเราลองมาสำรวจตัวเอง ว่าเราทำผิดอะไรหรือเปล่าเขาถึงได้จากเราไปลองมองตัวเองซิว่าเราสะอาดพอไหม กลิ่นตัวเรามีไหมบางทีเราก็ต้องทำใจถ้าเกิดว่ามันเข้าไปกันไม่ได้เราก็ต้องปล่อยเขาไปปล่อยให้เขาไปเจอสิ่งที่ดีกว่าเราต้องอยู่ได้ด้วยตัวเอง หนูเข้าใจที่อาจารย์พูดไหม
ปล่อยมือฉันแล้วจากไปเสียเธอ เข้าใจแล้วว่าเราไม่รักกัน ก็ยอมรับว่ามันคงถึงวัน ที่ชีวิตของฉัน ไม่เหลือใคร
อาจารย์เสียใจด้วยนะ เชิญค่ะ
ขอบคุณอาจารย์ค่ะ
ไม่เป็นไร
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ
พี่บุญพเวศเหรอคะ
ใช่ครับน้องปูลมหรือเปล่า
ใช่ค่ะปูลมเองตอนนี้ปูลมขึ้นมาอยู่ข้างบนห้องแล้วค่ะ
จริงเหรอพี่ก็อยู่ในห้องแล้วนะ
พี่บุญพเวศใส่เสื้อสีอะไรอะคะ
พี่ใส่เสื้อสีขาวจ้ะ
เชื่อเหรอคะ แล้วพี่ใส่กางเกงสีอะไรอะ
สีดำจ้ะแล้วน้องปูลมล่ะจ๊ะ
ปูลมใส่เสื้อสีขาวแล้วก็ติดกิฟด้วย
อ๋อติดกิ๊บเหรอ
ใช่ค่ะ
อุ้ยพี่เห็นคนติดกิ๊บแล้ว
ปูลมติดกิฟสองอันนะคะพี่บุญพเวศ
แป๊บนึงนะเช็ครูปก่อน อุ้ย
อุ๊ย
เฮ้ย
นี่พี่บุญพเวศรุ่นพี่คณะแพทย์ปี 6 ที่กำลังไป extern ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เฮ้ย
เฮ้ยนี่น้องปูลมป่ะ
ใช่ค่ะ
อุ้ยน่ารักกว่าที่คิด
ขอบคุณค่ะที่บ้านพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ
บ้านพี่อยู่101
มากินอึ้งบ่
เอาอีหลีบ่
มันนานสบายฟังฝนมันตกเนาะไปคูบปะนี่
บ่
เต็มคูเลยอ่ะแต่ว่ามาเปิดเบิงอ่ะไปขี่ข้างขากไปเลยจ้า
เอา
โอ้ยแล้วที่บ้านพี่อ่ะทำธุรกิจอะไรเหรอคะ
เป็นธุรกิจความงามอะครับเปิดคลินิก
มีกี่สาขาคะ
ประมาณ10ครับ
อุ๊ยรายได้สาขาละเท่าไหร่คะพี่
ถามขนาดนั้นเลยเหรอ
จ้า
เฮ้ยน้องปูลมน่ารักมากเลยอ่ะพี่เจอตัวจริงแล้วพี่หลงเลยอ่ะ
จ้า ขอบคุณค่ะ
พี่อยากสร้างอนาคตกับน้องปูลมจังเลยไปหาพ่อพี่กัน
อุ้ย
ปูลม
จ้า
แต่งงานกับพี่นะ แต่งงานกับพี่นะ นิ้วไหนนะ
นิ้วนาง นิ้วนางค่ะไอ้ หนูรักพี่นะคะ
พี่ก็รักหนูจ้า
สมบัติที่พี่มีให้หนูหมดเลยนะ
เอาไปได้เลย
ให้หนูปลดกระดุมเลยไหมคะ
เอาเลยไหมล่ะพี่ก็ไม่ติด
หนูรักพี่นะคะ
พี่ก็รักหนูจ้า
ปูลม
เฮ้ยโมนาลิเซีย
ใช่เสียเอง
มานั่งอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
ตั้งแต่ตอนแรกเลยตั้งแต่ตอนที่นัดเจอกัน รุ่นพี่หมอปี 6กำลังจะ extern ตั้งแต่ต้มอึ่งต้มเขียดที่บ้านทำธุรกิจคลินิกความงาม10 สาขากำลังจะแต่งงานแล้วพาไปเจอพ่อ
หยุด
คนต้องหยุดแต่คือปูลมนะปูลมแกล้งเสียใช่ไหมหาคนมาแกล้งให้เสียหึงใช่ไหม
โมนาลิเซียฟังนะเราเลิกกันแล้ว
ปูลม เราไม่ได้เลิกกันเรายังรักกันอยู่ เสียรักปูลมเหมือนเดิมเลย หอมกว่าเดิมนะ
นั่นมือพี่บุญพเวศ
มือพี่มันเวทหลักเหรอ หอมจังปูลมเสียขออีกทีนุ่มมาก
โมนาลิเซียหยุด
เสียหยุดไม่ได้จริงๆ เสียรักปูลม ปูลมขาวกว่าเดิมเยอะเลยเนาะ
โมนาลิเซียหยุด
หยุดอะไร
หยุดเดี๋ยวนี้
เรากำลังจะแต่งงานกันครับ
พี่บุญพเวศอย่าหัวสิคะ
เรากำลังจะแต่งงานกันแล้วครับ
ใช่
ไม่จริง
นี่
โมนาลิเซีย ไปเป็นเพื่อนเจ้าสาวไหม
จะแต่งงานจริงๆเหรอคะ
อีกแล้วเหรอ
แม่ทั้งหอมทั้งนุ่ม บุญของเธอจริงๆนะ ปูลม วาสนาปูลมเนาะ
ขอบคุณเซียนะ ที่ทิ้งเราในวันนั้นน่ะ
ไม่จริงอะ ไม่จริงมันไม่จริง พี่บุญพเวทฮะ เสียขออะไรพี่อย่างหนึ่งได้ไหม เสียขอพี่บุลมคืนได้ไหมคะ เสียรักของเสียมาก
พี่อย่าคืนหนูให้มันนะคะ
หนูขอร้อง
กว่าหนูจะหลุดออกจากฟาร์มจระเข้มาได้อะ
พี่บุญเว เสียไว้ เสียสัญญาว่าเสียจะตั้งใจเรียน
หนูไหว้ละอย่าคืนหนูให้มันเลย
ได้ ในเมื่อปูลมจะแต่งงานกับพี่บุญพเวทเสียก็จะตามไปอยู่ใกล้ๆคลินิกเชื่อเลยนะคะ
เดอะริสคลินิกครับ
เพื่อได้อยู่ใกล้ปูลม เสียยอม
อีกแล้ว
ที่รัก
นี่ร้องเพลงอีกแล้ว
เรายังรักกันใช่ไหม
อาบน้ำบ้างนะเสีย แล้วหมอสั่งครั้งที่รักษาอยู่อะ
เสียไม่ได้เป็นสังคัง
ไปเองนะปูลมไม่ตื่นไปจองคิวให้ตั้งแต่ตี 4แล้ว
เดอะริชคลินิกเนาะติดต่อ HR
ไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องบ้างนะสภาพอ้ายขอบคุณหลายๆเด้อที่มามันคบกับหนูน่ะ
อุ้ยถึงแล้วเหรอคะ
ใช่นี่ไงเดอะริสคลินิก
เฮ้ยทีนี้เช่าเดือนละเท่าไหร่อะคะพี่บุญพเวศ
พี่ไม่ได้เช่าจ้ะ
ทำไมอะคะ
พี่ซื้อเลย
พี่แล้วไวนิลนี่เท่าไหร่คะเนี่ย
สติกเกอร์เปล่า
เอาสติกเกอร์กี่บาทคะ
พ่อพี่ซื้อไม่ต้องไปสนใจหรอก
อุ้ยพ่อพี่ใจดีไหม
เดี๋ยวพี่ซื้อสติกเกอร์ให้
เขาจะว่าปูลมหรือเปล่าอ่ะ
ไม่ว่าหรอกจ้าป่ะเดี๋ยวพี่พาไปเจอพ่อพี่อยู่ในห้องหมออ่ะ
โอ๊ย โอ๊ยตื่นเต้นจังเลยค่ะพี่
สวัสดีค่ะอาจารย์อยากมาทำหน้านะคะมีคอร์สอะไรแนะนำอาจารย์บ้างไหมคะ
ก่อนที่จะทำหน้าไปดูใบ cer และรางวัลของ The Rich Clinic ก่อนนะคะดูรางวัลกันก่อนดีกว่าเธอเยอะแยะมากมายเลย
โอเคค่ะ
ค่ะ
คุณน้องก็ทำหน้าที่นี้ด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะทำหน้าที่นี่ค่ะ
ว้าวงั้นพี่ไม่ทำค่ะ
ฮะเอาคุณพี่ <laughs> วิ่งไปไหนทำไมอ่ะ
สวัสดีครับคุณพ่อ คุณพ่อครับ
มีอะไรลูก เป็นอะไร
คุณพ่อ
เป็นอะไรลูก หนูเป็นอะไร
คุณพ่อครับนี่ปูลมแฟนผม
ค่ะ
ปูลมเหรอลูก
ผมมีเรื่องสำคัญมาบอกคุณพ่อฮะ
ว่า
ผมจะแต่งงานครับ
แต่งเมื่อไหร่
พรุ่งนี้ครับ
แล้วคบกันนานหรือยัง
เมื่อเช้าค่ะ
โหไม่กี่ชั่วโมงเอง
เราวิดีโอคอลคุยกันเรื่อยๆเลยนะครับ
เปิดกล้อง
พี่ฤทธิ์โอนเงินให้หนูทุกเดือนค่ะ
เงินที่ไหนลูก
เงินพ่อไงครับ เขาบอกให้โอนครับเขาใส่ชุดตำรวจมาแล้วก็วิดีโอคอลมา
กลัวไหมตอนเขาวิดีโอคอล ฟังพ่อนะ หนูก็ยังเป็นเด็กของพ่อ กลิ่นตัวก็ยังเป็นกลิ่นทารกอยู่เลยมาหาพ่อหน่อยมา
พ่อผมโตแล้ว
อย่าไปสนใจ ให้พ่อหอมสักทีได้ไหมลูก
พ่อไม่เอาอายเขา
ไม่ต้องอาย
มันอยู่ต่อหน้าแฟน
มาอึ๊บเดียวลูกอึ๊บเดียวมาหอม
แต่ผมจะแต่งงานแล้วนะพรุ่งนี้
เดี๋ยวพ่อแต่งด้วย อยู่กัน3 คนพ่อลูกลูก แล้วจะเลิกกันเมื่อไหร่
ไม่เลิกค่ะหนูจะแต่งงานกันแล้ว
เลิกกันเมื่อไหร่บอกพ่อนะ
ทำไมอะครับ
เดี๋ยวพ่อจะเป็นแฟนให้ลูกเอง เป็นทั้งพ่อเป็นทั้งแม่เป็นทั้งแฟน คุณพระเวทลูกหิวนมไหม กินได้
กินเลย จะได้จบ
พูดเราไม่ห่วงเลยเหรอ
จะได้จบ